ครับต่อไปเป็นหัวข้อในเรื่องของ อัตราการเปลี่ยนแปลงขณะ x มีค่าใดๆนะครับตามที่เราเรียนผ่านมาคืออัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยนะครับพอเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะ x มีค่าใดๆเนี่ย นะครับเราจะมีหลักการว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x ขณะ x มีค่าใดๆนั้นนะครับเราจะเอาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยซึ่งมีสูตรว่า fx บวก h ลบ fx หารด้วย h นะครับหรือ delta y หารด้วย delta x เนี่ยนะครับมา ใส่ลิมิตเข้าไปหรือ take limit เข้าไปโดยที่ h วิ่งเข้าใกล้ศูนย์นะครับพอ h วิ่งเข้าใกล้ศูนย์แสดงว่าเกิดอะไรขึ้นครับมันก็จะกลายเป็นอะไรครับอัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เราจะเรียกมันว่า dy by dx หรือ diff นั่นเองนะครับนี่คือที่มาของ diff diff เกิดจากลิมิตตัวนี้ครับ h เข้าใกล้ศูนย์ของ f x บวก h ลบ fx หารด้วย h นั่นเองซึ่งการหา diff ก็คือการหาความชันนั่นเองนะครับขณะ x มีค่าใดๆนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเรา fix เลยว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x ที่ x เท่ากับ x ศูนย์เพราะฉะนั้นตรงที่ x เท่ากับ x ศูนย์เนี่ยสูตรข้างบนนี่แหละครับตรง x จะถูกแทนด้วย x ศูนย์ลงไปเห็นไหมครับทั้งสองที่เลยเพราะฉะนั้นถ้าเราระบุตัวแปรว่า x เท่ากับเท่าไหร่เราก็เอา x ตัวนั้นแทนลงไปเลยด้วย x ศูนย์นั่นเองนะครับอ่าเพราะนั้นหมายเหตุอย่ายึดติดกับตัวแปรนะครับเนื่องจากว่าเป็นไงครับตัวแปรอาจจะเปลี่ยนแปลงได้อาจจะเป็นตัวอย่างอื่นบ้างอาจจะไม่ใช่ h ก็ได้อาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะไม่ยึดติดตัวแปรนั่นเองนะครับอ่าคราวนี้เรามาดูตัวอย่างตัวนี้หนึ่งบอกว่าตัวอย่างบอกว่ากำหนด y เท่ากับ fx เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวกสามจงหานะครับกอไก่ครับอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉยๆนะครับไม่มีเฉลี่ยนะของ y เทียบกับ x ขณะ x มีค่าใดๆและข้อขอไข่ครับอัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x เหมือนกอไก่เลยแต่ขณะที่ x เท่ากับสามระบุไปเลยว่า x เท่ากับสามนะครับคราวนี้มาดูก่อนว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงอของ y เทียบกับ x เนี่ยมีสูตรว่าอะไรครับกอไก่ขณะ x มีค่าใดๆสูตรบอกว่าลิมิตอะไรครับ fx บวก h ลบ fx หารด้วยอะไรครับหารด้วย h นะครับ h มีค่า วิ่งเข้าใกล้ศูนย์นะครับอันนี้คือตัวลิมิตที่เราจะหานะครับเพราะนั้นสิ่งที่เราต้องหาก็คือ fx บวก h กับอะไรครับ f fx นะครับเพราะนั้นเราไปหาก่อนว่าลิมิตตัวนี้คืออะไร ลิมิต fx บวก h นะครับ fx บวก h ก็คือแทน x บวก h ลงไปตรงนี้เป็น สี่ คูณ x บวก h ยกกำลังสองถูกไหมครับ บวก สาม อันนี้คือตัว fx บวก h นะครับ เอาใหม่นะครับ เราเอา x บวก h แทนลงไปใน x ตัวนี้ครับ ก็จะกลายเป็น สี่ คูณ x บวก h กำลังสองบวก สาม ถูกไหม ลบกับ fx fx ก็คือตัวเดิมเนี่ยครับ คือ สี่ x กำลังสอง บวก สาม ตัวนี้แหละครับ และหารด้วยอะไรครับ h นะครับ h ในที่นี้ก็คืออะไรครับ h ก็คือ h นั่นเองนะครับ คือความต่างของ delta x นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเขาให้มาเป็น h ก็คือ h นั่นเองนะครับ ต่อไปครับ เราจะได้ลิมิตของอะไรครับ ลิมิตของตัวนี้อ่ากลายเป็น ถ้าเรายกกำลังสองสมบูรณ์เราได้ สี่ คูณ หน้ากำลังสอง x กำลังสองใช่ไหมครับ บวก สอง หน้าหลังก็คือ สอง x xh บวกกับหลังกำลังสองก็คือ h กำลังสองแล้วก็บวก สาม ถูกไหมครับ ตัวนี้ลบกับ สี่ x กำลังสองลบ สาม กระจายลบเข้าไปในวงเล็บเลย แตกวงเล็บเลยนะครับ หารด้วย h นะครับ อันนี้คือเรามาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับ ต่อไปกระจาย สี่ เข้าไป ก็จะกลายเป็นลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์ ของ สี่ x กำลังสองถูกไหมครับ บวกกับ แปด xh บวกกับ สี่ h กำลังสอง นะครับ แล้วก็บวก สาม ลบ สี่ x กำลังสองลบ สาม นะครับ หารด้วย h นะครับ หารด้วย h อันนี้หลอมเป็นอันเดียวแล้วนะครับ หลอมเป็นอันเดียวคงไม่ใส่วงเล็บนะครับ ไม่ใส่วงเล็บ หารด้วย h เลย นะครับ ซึ่งเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้น เราจะเห็นว่าตัวอะไรที่ตัดทิ้งไปบ้างก็มี สี่ x กำลังสองบวก สาม ลบ สาม ซึ่งเรียนจะเห็นว่าเหลืออะไรครับ เหลือลิมิตครับ h เข้าใกล้ศูนย์ของอะไรที่ค้างอยู่ มันก็จะค้างอะไรอยู่ครับ คือ แปด xh แล้วก็บวกกับ สี่ h กำลังสองหารด้วยอะไรครับ หารด้วย h นะครับ และนักเรียนสังเกตเห็นว่าเราสามารถที่จะตัดเศษส่วนอย่างต่ำได้ หรือถ้าเกิดเราแทนลงไปเนี่ย จะเห็นว่าแทน h ด้วยศูนย์หมด อันนี้จะเป็นศูนย์ส่วนศูนย์นะครับ เป็นศูนย์ส่วนศูนย์ แต่ว่าเราสามารถที่จะเป็นไงได้ครับ จัดรูปใหม่ได้โดยการดึงอะไรออกมาแล้วตัดเลย ดึง h ออกมา อันนี้ก็จะเหลือ แปด x บวกกับ สี่ h นะครับ สี่ h และหารด้วย h นะครับ h ที่เราได้ตัดเลย แล้วก็จะเหลือลิมิตของตัวนี้ เราก็จะได้ลิมิตของ อะไรครับ h เข้าใกล้ศูนย์ของ แปด x บวกกับ สี่ h นะครับ แล้วเราก็จะแทน h ด้วยอะไรลงไปครับ ศูนย์ เพราะลิมิตตรงนี้เขาบอกให้ h เข้าใกล้ศูนย์ เพราะนั้นเอาศูนย์แทนลงไปในนี้กลายเป็น แปด x บวก สี่ คูณ ศูนย์ ตอบอะไรครับ แปด x อันนี้คืออัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของ y กับ x ขณะ x มีค่าใดๆ แสดงว่าตอบ แปด x เลย ซึ่งอันนี้คือความชันประจำประจำอะไรครับ ประจำ y กับ fx เท่ากับ สี่ x กำลังสองบวกสามนะครับ ตัวนี้นั่นเองนะครับ ต่อไปเขาถามว่าแล้วขณะ x ที่สามล่ะ อัตราการเปลี่ยนแปลงของ x ขณะ x ที่สามล่ะ เราทำไงครับ เราบอกว่าขณะ x มีค่าใดๆ ตอบ แปด x ถูกไหมครับ เพราะนั้นเราก็สรุปว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงนะครับของ y เทียบกับ x นะครับไม่มีเฉลี่ยนะครับของ y เทียบกับ x อ่าของ y เทียบกับ x นะครับ ขณะที่ x เป็นสาม ขณะที่ x เป็นสาม ก็จะเท่ากับ จะได้ แปดคูณเลยครับ เราได้ แปด เอ็กซ์ คือขณะ x ใดๆแต่เขาบอกว่า x เท่ากับสามหมายความว่าเราแทน x ด้วยสามลงใน แปด เอ็กซ์ เลยซึ่งก็คือแปดคูณสาม แปด สามก็เท่ากับเท่าไหร่ครับยี่สิบสี่นั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อที่สองหรือข้อขอไข่ก็คือตอบยี่สิบสี่นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเขาต้องการขณะ x มีค่าใดๆเราก็ติดตัวแปร x ไว้แบบนี้คือตอบ แปด เอ็กซ์ แต่ถ้าเขาถามที่ x เป็นสามเราก็แทน x ด้วยสามลงไปตรง แปด เอ็กซ์ ก็ตอบแปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่นั่นเองอันนี้เขาเรียกอัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x นะครับ ขณะ x มีค่าใดๆและขณะที่ x มีค่าเป็นสามนะครับก็ได้คำตอบมาตามนี้นะครับ